ปกติแล้วชุดเครื่องนอนนั้นจะมีการผลิตมาจากผ้าหรือเส้นใยที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่สำหรับชุดเครื่องนอนรุ่นนี้มีการนำเส้นใยเซลลูโลเซที่ได้จากเปลือกไม้มาใช้ในการผลิต มีการถักทอเส้นใยอย่างละเอียดให้สัมผัสที่นุ่มสบาย แต่เป็นความนุ่มสบายที่แตกต่างไปจากชุดเครื่องนอนรุ่นอื่นๆ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในกระบวนการผลิต เหมาะกับการนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการพักผ่อน ทำความสะอาดง่ายอีกทั้งความเรียบง่ายของเครื่องนอนชุดนี้ยังช่วยให้ห้องนอนของคุณดูสะอาดตาอีกด้วยครับ สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าตนเองมีผิวแพ้ง่ายจะต้องเลือกชุดเครื่องนอนให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ซึ่งชุดเครื่องนอนรุ่นนี้มีการใช้ผ้าโซฟตาเทค ที เอ็ม ในการผลิตผ้าปูที่นอนและปลอกหมอน ซึ่งผ้าชนิดนี้มีการใช้เทคโนโลยีปิโก้เทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการผลิตทำให้เนื้อผ้าที่ได้ให้สัมผัสเหมือนกับผ้าคอตตอนลดการระคายเคืองเมื่อสัมผัสกับผิว มั่นใจมากขึ้นเพราะเป็นชุดเครื่องนอนที่ผ่านการรับรองมาตรฐานสากลและการทดสอบในแลบจากประเทศอังกฤษด้วยครับ โตโต้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชื่อดังเกี่ยวกับชุดเครื่องนอน ให้สัมผัสนุ่มเนื้อผ้าด้านนอกลื่นและมีช่องระบายอากาศ ไม่เก็บความร้อนช่วยให้คุณนอนหลับสบายตลอดทั้งคืน ชุดเครื่องนอนรุ่นนี้ใช้วัสดุนำเข้าคุณภาพดีจากประเทศออสเตรเลีย ทอด้วยเส้นใยผ้าฝ้ายผสมกับเส้นใยโพลีเอสเตอร์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยวิธีการทอแบบเส้นใหญ่ทำให้ชุดเครื่องนอนมีความแข็งแรงทนทาน ไม่ขาดง่ายภายในชุดประกอบด้วยผ้าปูที่นอน ผ้านวม ปลอกหมอนหนุนและปลอกหมอนข้างอีกทั้งชุดเครื่องนอนรุ่นนี้ยังเป็นลายมิกกี้เมาส์ที่เป็นงานลิขสิทธิ์อีกด้วยครับ หากพูดถึงชุดเครื่องนอนแล้วชื่อของซาตินน่าจะเป็นชื่อแรกๆที่หลายคนคิดถึงกันอย่างแน่นอน ชุดเครื่องนอนของซาตินรุ่นนี้ยังคงคอนเซปต์ผ้าปูที่ให้สัมผัสนุ่มลื่น มีการทอแบบเต็มผืนไม่มีรอยต่อป้องกันการระคายเคืองเมื่อนำมาใช้งาน โดยชุดเครื่องนอนรุ่นนี้มาพร้อมกับปลอกหมอนและผ้าห่มครบชุด มีให้เลือกใช้งานกันทั้งแบบ ห้า ฟุตและ หก ฟุต แม้ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอนที่ไม่มีลวดลายใดๆมาก แต่เมื่อนำมาใช้งานก็ให้ความรู้สึกเรียบหรูและยังดูสบายตามากขึ้นด้วยครับ ผู้ที่แต่งห้องนอนในสไตล์มินิมอลน่าจะชื่นชอบชุดเครื่องนอนของทิวลิปรุ่นนี้กันอย่างแน่นอน เพราะมีดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายสีสันดูเรียบแต่สบายตามีให้เลือกใช้งานกันหลายสีตามสไตล์ที่คุณชื่นชอบ โดยมาพร้อมกับปลอกหมอนและผ้านวมที่มีสีเข้าชุดกัน เนื้อผ้าให้สัมผัสที่นุ่มสบายช่วยให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ในส่วนของการทำความสะอาด แนะนำว่าไม่ควรใช้สารฟอกขาวและควรแช่ทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนก่อนจะนำมาซักครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด